ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ GWM Tank สามร้อย ดีเซลรถออฟโรดพันแกร่ง ที่ในที่สุดก็เปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลออกมาและวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะเจ๋งสมคำล่ำลือหรือไม่ GWM หรือ Great Wall Motor กำลังขยายตลาดอย่างรวดเร็วในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย และออสเตรเลียและ Tank สามร้อย ดีเซลคือคำตอบสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีทั้งสไตล์พละกำลังและสมรรถนะลุยทางสุดโหดในคันเดียว เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Tank สามร้อย ดีเซลปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สะกดทุกสายตาโดดเด่น ด้วยดีไซน์ ทรงเหลี่ยมแนวออฟโรดแบบทหารที่ดูบึกบึน และทรงพลังด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าโทนดำขนาดใหญ่ แต่งด้วยโครเมียมพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่ดูคล้ายดวงตาของสัตว์นักล่ากันชนหน้าดูแข็งแรง พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินส่วนซุ้มล้อที่โป่งออกมาช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์มองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดถึงความสูงจากพื้น และสัดส่วนที่ออกแบบมาเพื่อการลุยทางทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่ขับในเมืองเท่านั้นด้านท้ายก็ดูสวย ลงตัวเช่นกันมาพร้อมยางอะไหล่ติดท้าย และไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบหรูภาพรวมคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราได้อย่างลงตัวเรียกได้ว่าเป็น เอส ยู วี ที่โดดเด่น ท่ามกลางกลุ่ม crossover ในตลาดปัจจุบัน มาถึงส่วนของสมรรถนะที่เป็นหัวใจของ เอส ยู วี ดีเซล รุ่นนี้ Tank สามร้อย ดีเซล สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดราว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งให้พละกำลังในรอบต่ำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะกับการลากของหนักหรือปีนเขาออฟโรดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะของ GWM ที่มาพร้อมโหมดขับขี่หลากหลายเช่นโหมดทรายโคลนหิมะและหิน บนถนนเครื่องยนต์ให้ความรู้สึกทรงพลังและตอบสนองไวเกียร์เปลี่ยนจังหวะได้อย่างนุ่มนวลไม่สะดุดไม่ว่าจะขับทางไกลหรือปีนเขาระบบช่วงล่าง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ความสบายและการทรงตัวที่ดีขึ้นแม้ต้องเจอเส้นทางขรุขระพวงมาลัยก็ตอบสนองได้แม่นยำและมั่นคงมากกว่าเดิม ให้ความรู้สึกมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนดำและเส้นทางออฟโรดส่วนเรื่องความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าน่าพอใจ โดยทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่สภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Tank สามร้อย ดีเซลปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสร้างความประทับใจไม่แพ้ภายนอกก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้ว จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ทั้งหรูหราและแข็งแกร่ง ในเวลาเดียวกันวัสดุที่ใช้ล้วนผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ทั้งพื้นผิวสัมผัสนุ่มการประกอบแน่นหนาและดีไซน์ ที่ผสมผสานความสะดวกสบายเข้ากับความพรีเมียมได้อย่างลงตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับสรีระหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิร้อน เย็นในรุ่นท็อปเพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกการเดินทาง บริเวณแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบถ้วน GWM ออกแบบระบบเทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างลงตัวไม่ซับซ้อน จนเกินไปผู้ขับสามารถใช้งานได้สะดวก และไม่เสียสมาธิระหว่างขับขี่ภายในยังมีพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สาย และไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน พื้นที่เบาะหลังให้ความกว้างขวางนั่งสบายแม้เดินทางไกล พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับทริปครอบครัว หรือการผจญภัย นอกเมืองการเก็บเสียงก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ อย่างดีทำให้เสียงรบกวน จากภายนอกลดลงอย่างชัดเจนแม้ขับ ด้วยความเร็วสูงบนทางด่วนห้องโดยสารก็ยังเงียบ และให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ในส่วนของราคา GWM Tank สามร้อย ดีเซลปี สองพันยี่สิบหก ถือว่า ให้ความคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในกลุ่ม SUV ขนาดกลาง โดยในประเทศไทยและตลาดต่างประเทศราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner หรือ Ford Everest แล้วถือว่าเป็นตัวเลือกที่ให้ทั้งพลังความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ครบครันในราคาที่จับต้องได้มากกว่า สรุปได้ว่า Tank สามร้อย ดีเซล สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งลุยได้จริง และมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย ในระดับพรีเมียมเหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และไว้ใจได้ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือออกเดินทางไกลไปตามเส้นทางธรรมชาติ รถคันนี้จะไม่เพียงพาคุณไปถึงจุดหมายเท่านั้น แต่ยังทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วย ประสบการณ์ที่น่าจดจำ ขอบคุณที่รับชม Auto World Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวเชิงลึกของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากพวกเราในตอนต่อไปครับรถยนต์สัญลักษณ์การรีบไป